ดีค่ะ เห็นว่าเพื่อไทยสรุปจะเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์
สวัสดีครับ
เป็นตัวกลางเหรอคะเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยก้าวไกล
ครับ คงเป็นแนวทางนั้นครับ
เบื้องต้นยืนยันว่า อันนี้เป็นความเห็นมติของกรรมการบริหารพรรคแล้วใช่ไหมคะ
คือ ในขณะนี้เรากำลังจะเดินทางไปแนวนั้นแล้วก็คงจะต้องขอ มติคณะกรรมการบริหารครับ
ค่ะได้ค่ะ ก็ มติ ความเห็นของสสน่าจะมีความขัดแย้งไหมคะ ถ้ามองในภาพรวมณสถานการณ์ตอนนี้
คือคิดว่าเราสามารถอธิบายให้ทางสสพรรคเรา เข้าใจได้ครับ เพราะเราต้องการอยากให้มีการให้การเมืองเดินหน้าต่อไปได้นะครับในเมื่อ มันมีความขัดแย้งเราก็อยากหาทางออกให้นะครับ
เชื่อว่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อลดความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลได้เลยใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับทาง ที่เราคุยกันในกลุ่มเล็กๆคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
โอเคนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
สสพรรคเรา เข้าใจได้ครับเพราะเราต้องการอยากให้มีการให้การเมืองเดินหน้าต่อไปได้นะครับในเมื่อ มันมีความขัดแย้งเราก็อยากหาทางออกให้นะครับ
เชื่อว่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อลดความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลได้เลยใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับทาง ที่เราคุยกันในกลุ่มเล็กๆคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับ โอเคนะครับ
ท่านครับมันมีการเสนอชื่อตัวกลางเป็นอาจารย์วันนอร์เนี่ย ท่านมีความเห็นยังไงบ้าง
ผมคิดว่าเป็นทางออกที่ดีนะครับครับในส่วนของผมคิดว่าอย่างนั้นครับ
แสดงว่ามีโอกาสตอนนี้น่าจะ 100%แล้วหรือเปล่าคะที่จะเป็นแบบนั้น
คือ ผมคิดว่าเป็นแนวทางนั้นแล้วผมเชื่อยังไงในที่สุดก็ต้องดู ทางพรรคจะมีมติ
เพื่อไทยจะปล่อยโควต้านี้เหรอคะเพื่อไทยจะปล่อยโควต้าประธานสภานะคะถ้าสมมติว่าเป็นในส่วนของอาจารย์วันนอร์
ทางกรรมการบริหาร คือที่ผมบอกแล้วทางพรรคเราเองอยากจะเห็น ทางการเมืองเดินหน้าต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็คิดว่า ถ้าเป็นทางออกที่ดีก็ในเมื่อทางพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลยังมีข้อสรุปไม่ลงตัวเราก็จะเสนอคนกลางไปนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ได้ทาบทามอาจารย์วันนอร์หรือยังคะหรือว่ายังไม่ได้พูดคุยหรือว่า
คงในเบื้องต้นมีการพูดคุยกันแล้วครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
คิดว่าพรรคก้าวไกลจะรับข้อเสนอนี้ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สุริยะ